ตนเองให้เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนตลอดชีวิต เพื่อให้ทุกท่านได้พิจารณา
อ๋อเนี่ยเหรอแดงๆนี่ไงเห็นแล้ว
ประการแรกกระทำตนให้
อืมอืม
เดี๋ยวทาให้เดี๋ยวทายาให้
พร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา โดยระลึกไว้เสมอว่า ความรู้ความสามารถนั้นเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ ด้วยการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม และการฝึกหัดปฏิบัติ ประการที่ 2 เข้าไปคบหาสมาคมกับคนดีมีความรู้ความสามารถ
หลับแล้ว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 
จะได้ถ่ายทอดความรู้และความดีซึ่งกันและกัน ช่วยชักนำกันให้เกิดความอุตสาหะภาคเพียรในการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง
เออที่ว่ามันเขาแจ้งมา TikTok อ่ะที่ว่า
ประการที่ 3 ลงมือปฏิบัติ ซึ่งจะทำให้เกิดการเรียนรู้ได้มากกว่าการท่องจำแต่เพียงอย่างเดียว
อะไรนะ เขาบอกทุกคนนะ
และเป็นการพัฒนากระบวนการคิดตลอดจนการนำความรู้มาปรับใช้และต่อยอด
เขาลงในชุมชนไง ที่ว่า
อันจะทำให้เกิดความมั่นใจและความเชี่ยวชาญชำนาญ
ใครผิดกฎจะระงับ ไอเนี่ยค่าคอมมิชชั่น
ซึ่งน้อมนำให้เกิดความใฝ่รู้ใฝ่เรียนได้เป็นอย่างดี
เขาบอกนะ ตรงไหนอะ
ประการที่
แจ้งมา
พ่อ
4
ตรงไหน
ก้มก่อนก้มก่อน
เลือกการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับตนเอง
ตอนแรกอ่ะ
โดยกำหนดวิธีการช่วงเวลาเป้าหมายลำดับในการเรียนรู้และเรื่องที่จะเรียนรู้
ตอนแรกอ่ะ มันจะมี ช่องไอ้นี่ไงเอ้ยมันจะมีแบบข่าวสารใช่ไหม
ให้พอเหมาะพอดีกับศักยภาพ
อืม
ความถนัด ความสนใจ
ข่าวสารของ TikTok Shop อ่ะ
และปัจจัยแวดล้อมของตน
แล้วทีนี้
ประการสุดท้ายเมื่อสำเร็จการศึกษาออกจากมหาวิทยาลัยแล้ว
น้าก็ไม่ได้อ่านไง พอ
อาจจะไม่มีผู้ใดมาคอยบอกกล่าว
อืม
แล้วมีเมื่อวานเนี่ย
หรือกระตุ้นเตือนให้ศึกษาหาความรู้
มันเด้งมาที่
มีเพียงตนเองเท่านั้นที่จะกระตุ้นและผลักดันตนเองให้มีความตั้งใจ
อีเมลของน้าไง
อ๋อ
อันมั่นคง
น้าก็ตกใจน้าก็
ที่จะเรียนรู้ต่อไปไม่สิ้นสุด
นึกว่าน้าโดนคนเดียวอะไรเงี้ย
จึงขอให้บัณฑิตทุกคนลองฝึกฝนพัฒนาตนเองอย่างที่กล่าว
แล้วพอ เปิดเข้าไปดูในเนี่ย ในโฆษณาในเนี่ยอะไรนะ
เพื่อความสำเร็จและความ
ไม่เหรอลูก
โฆษณาข่าวสารนะเขาบอกว่าทุกคน
เจริญมั่นคงในชีวิต และกิจการงานสืบไป
อืม
<laughs> เขาบอกถ้าละเมิดอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าละเมิด
พิธีพระราชทานปริญญาบัตรได้ทอดพระเนตรนิทรรศการ
โดน
ถ้าละเมิดก็จะโดน
แสงแรก แสงเทียน แสงธรรม
ระงับ
แสงเทพรัตน์
ไอ้นี่
อืม
สดุดีพระเกียรติคุณสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ระงับไอ้ค่าคอมมิชชั่น
ในโอกาสที่สภามหาวิทยาลัย
เขาเขียนว่าทุกคน
มีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชา
ไอ้หนูลอง จะโดนไหมอ่ะ
ไม่รู้ดิเขาบอกเริ่มแต่วันที่ 21อ่ะ
ศึกษาศาสตร์ นิทรรศการเชิง Education ตามแนวพระ
21 เดือนนี้
ใช่
ราชดำริ แสดงระบบเตือนภัยน้ำท่วม
ตอนแรกที่เขาส่งอีเมลมาให้น้าเมื่อวานเนี่ย
นิทรรศการของศูนย์ประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
น้าก็เอ้ย ก็มันบอกว่า
ที่มีการพัฒนาโครงการของงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน
อะไรอะ ถึงคุณอะไรเงี้ยใช่ไหม
ในรูปแบบ Dam Dam Check Action DDCA
ถึงคุณ อะไร เงี้ย ไอ้อะไรอะ รักพ่อแม่อะไรนั่นแหละ
โดยบริหารจัดการวิเคราะห์ปัญหาและหาข้อสรุป
แล้วก็ เอ้า เฮ้ยเราโดนเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยมันแจ้งมาเสร็จแล้ว
นิทรรศการยกระดับมูลค่าและอัตลักษณ์ภูมิปัญญาการทำเทียนเพื่อสร้างรายได้
พอเปิดไปดู
และพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ตลอดปี
นั่นน่ะเออ มันแจ้งมาตั้งหลายวันละ
นิทรรศการการปรากฏเอกสารต่างๆในพื้นที่จังหวัด
แต่น้าไม่ได้เปิดอ่านไง
อืม
อุบลราชธานี
อ๋อตอนแรกแจ้งมาใน
และการศึกษาข้อมูลจากออนไลน์
ในข่าวสารของ
TikTok ก่อน
ทางด้านพุทธศาสนาภาษา
ข่าวสารของ TikTok Shop
ประวัติศาสตร์ และอักษรวิทยา
เพราะมันจะมีหน้าข่าวสาร TikTok Shop ไง
นิทรรศการการพัฒนาพื้นที่เขมราฐด้วยงานวิจัย
แล้วนะไม่ได้อ่านเลยมี 30กว่าอันนะไม่ได้อ่านเลยมันแจ้งอะไรมาแจ้งอะไรมาไม่
รู้ใจเมืองเขมราฐ เป็นงานวิจัยเชิงแผนแม่บท
ได้เคยไม่ได้อ่านเลย
อนุรักษ์เมืองเก่าอายุกว่า 200 ปี
แต่รู้ว่ามันแจ้งมาเพราะมีตัวเลขบอกไงว่าแจ้งมากี่อันกี่อันอะไรเงี้ย
เศรษฐกิจชุมชนเติบโตอย่างต่อเนื่อง ประชาชนมีความภาคภูมิใจ
<laughs> นั่นแหละ
และสำนึกรักท้อง มากขึ้น
ก็เลยเอ้ย
จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักศึกษาทุนพระราชทาน
เออสบายใจแล้ว <laughs> ไม่ได้โดนคนเดียว เขาบอกว่าทุกคน
ทูลละอองพระบาท
ถ้าเผื่อละเมิดอ่ะ
นักศึกษาที่ได้รับพระราชทานทุนต่อเนื่องจากชั้นมัธยมศึกษาถึงระดับอุดมศึกษา
แต่มันไม่เห็นแจ้งออฟเลยอ่ะ
มันจะมีหน้านี่ไง
ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ตรง TikTok Shop อ่ะจะมีหน้าเนี่ยข่าวสารอ่ะ
ส่วนใหญ่เป็น เรียนดีขาดแคลนทุนทรัพย์
ของออฟไม่มีอ่ะ
เมื่อได้รับโอกาสจึงมุ่งมั่นตั้งใจเรียนพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
อืม
พระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเฝ้า วันนี้เวลา 15:59 นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่าง
ตอนกินข้าว
ฮะ
ควัฒนวรขัตติยราช
ตอนกินข้าวอ่ะ
ใช่
นารีเสด็จออกณชั้น
ตอนกินข้าวแล้ว
8 อาคาร
นะ
กินข้าวแล้ว
เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา บรมราชินีนาถ
<laughs>
คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน พระราชทานพระวโรกาสให้คุณหานจื้อเฉิง
สวัสดีค่ะ
พอแล้ว
เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย
พอยัง
เฝ้าถวายพระพรชัยมงคล
เอาทำไม
ในโอกาสเทศกาลตรุษจีน ประเทศไทยและประเทศจีนมีสายสัมพันธ์อันใกล้ชิดตั้งแต่ระดับประชาชนจนถึงระดับข้าราชการ
ออฟกินอะไรอยู่ อ๋อ ออฟกินลูกชิ้นอยู่
โดยยังสะดวกซึ่งกัน
นะ
นั่งกินลูกชิ้น
และกันมาอย่างยาวนาน
นะ
จ้ะแล้วยาย่าไปแย่ง
ซึ่งพระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬา
ผมไม่ได้
ทุกทียาย่ามันจะมาตะกายหมดนะ
ภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
มันดีมันขึ้น
กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
วันนี้มันไปหาออฟ
มีส่วนสำคัญในการกระชับไมตรีจิตมิตรภาพของทั้งสองประเทศให้เพิ่มพูนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมาทรงใช้การจัดงานแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสานสัมพันธ์สองแผ่นดินเป็นตัวเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่ง
พ่อไปแปรงฟันก็ได้อะ